คนส่วนใหญ่จะซื้อเครื่องมาใช่ไหมส่วนใหญ่จะไม่ซื้อเครื่องอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีความคันนะแล้วก็อยากได้อุปกรณ์เสริมนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับลุงแมวก็เลยจะมามัดรวมนะครับ อุปกรณ์เสริมทุกอย่างเลยนะ อาจจะได้เป็นภาพรวมนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมเผื่อใครอยากจะไปเสียเงินกัน ไปซื้อวันนี้เลยนะครับไหนๆก็ได้เครื่องมาแล้วฉลองกันหน่อย <laughs> ป้ายยากันนะ ถ้าเป็นบางยี่ห้อเนี่ยก็จะเป็นยี่ห้อที่ลุงแมวใช้นะครับ ซึ่งลุงแมวใช้อยู่เป็นประจำนะ ซึ่งถ้าท่านผู้ชม อาจจะเลือกยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ใช้อยู่เป็นประจำก็เลยหยิบมาแนะนำกันนะครับ อันแรกเลยนะ basic ก่อนเลยนะครับ ก็คือตัวจอยนะ ตัวจอย DualSense นะครับของ PlayStation ซึ่งแน่นอนว่าตัวจอย DualSense เนี่ยเขาก็จะแถมมากับตัวเครื่องอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้อเพิ่มนะครับผมมันก็จะมีพวกสีต่างๆนะครับ เท่ๆนะ ให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะครับผม สีดำแบบนี้ก็เท่ดีนะครับ ก็ไปซื้อหากันได้แล้วก็มันก็จะมีบางรุ่นที่เป็นลายด้วยนะครับ เช่นลาย God of War เงี้ยก็มีเหมือนกันนะ อันนี้ก็ไปเลือกกันได้ อันนี้แบบ basic ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรแตกต่างนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าคุณจะซื้อจอยอันที่สองนะครับ เอาไว้เล่นสลับชาร์จนะ ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ตัวกระดองนะครับ หรือว่าตัว skin ที่เขาออกมาเสริมนะของ PlayStation นี้ก็เป็นสายตกแต่งเหมือนกันนะ อาจจะอยากให้มันเข้ากันนะครับ เช่น อันนี้สีดำก็เปลี่ยนตัว cover นะครับ หรือว่าตัว skin เนี่ยให้เป็นสีดำด้วยแบบนี้นะ เขาเรียกว่าอะไรวะ พวก grip นะ grip ก็คือติดนะครับที่ตูดของตัวจอยนะ เออยางนะครับ ยางที่เอามาเสริมตรงเนี้ยนะ ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะ ใครที่เล่นสาย เอฟ พี เอส นะครับ หรือว่ารู้สึกว่าอยากจะให้ตัวจอยมันบังคับถนัดขึ้นกว่านี้อีกเนี่ย ก็สามารถซื้อมาเติมกันได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครตามหา Super Solution นะ ซึ่งอันนี้ลุงแมวเชียร์นะครับ เพราะว่าลุงแมวใช้อยู่แล้วลุงแมวรู้สึกประทับใจมากก็คือตัวจอย DualSense Edge นะครับผม ตัวนี้ก็ความเด็ดของมันเนี่ยหลักๆเลยก็คือปุ่มหลังนี่ปุ่มหลังนะครับ แล้วก็การตั้งค่าการกดตรงนี้นะ ให้กดลึกกดตื้นนะครับ ถนัดมากนะ ถนัดมากนะครับ มันจะทำให้ประสบการณ์การเล่นเกม PlayStation ห้า เปลี่ยนไปมากทีเดียวนะ คูลมากนะครับ เชียร์นะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวอนาล็อกเนี่ยมันจะหมดนะครับ ก็คือเขามีขายด้วยนะ ถ้าเกิดกลัวมันเสียก็ซื้อ spare ไว้เลยนะ มันไม่ได้ราคาสูงมากนะครับ สามสี่ อันซื้อไว้ก่อนก็ได้เก็บไว้นะ ความเด็ดอีกอันก็คือตัวแอปพลิเคชันนะครับ ตัวโปรแกรมที่มากับเครื่องเนี่ย รู้ไหมว่าเขาทำได้ดีเลย ลุงแมวเนี่ยลุงแมวรู้สึกว่าพื้นที่ใน PlayStation ห้า มันน้อยเกินไปนะครับผม กับตัวเครื่องจริงเนี่ย แปดร้อย กว่ากิกเนาะ แต่ใช้ได้จริงๆเนี่ยประมาณ หกร้อย กว่ากิกเท่านั้นเองนะ ถ้าอยากเล่นเกม PlayStation ห้า เสริมได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะ ก็คือเป็น เอส เอส ดี เสริมนะครับผม ซึ่งมันก็มีตั้งแต่ หนึ่ง เทเนาะ สอง เท สี่ เท นะครับ อันนี้ก็เลือกได้ตาม ราคานะตามใจปรารถนานะครับ แต่ว่าที่ลุงแมวใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยก็คือหนึ่งเทก็ก็พอไหวนะ ก็คือเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่ง เท่า การดาวน์โหลดเกมมาเก็บไว้ในเครื่องนะของ PlayStation Plus เนี่ยก็คุ้มอยู่นะครับผมไอเนี่ยสามารถเก็บได้นะ ถ้าเกิดไหยาดองยังไม่ใหญ่มากนะ ซึ่งก็ทำให้ไม่ต้องโหลดลบๆนะครับ มีข่าวมาแล้วนะครับว่าตัว PlayStation Plus Collection นะ เกม PlayStation สี่ ที่เขาแถมฟรีมากับเครื่อง PlayStation ห้า นะครับ สามารถเข้าไปเล่นได้ ยี่สิบ เกมเนี่ยกำลังจะถูกยกเลิกนะครับ ในช่วงประมาณเดือนพฤษภานะ ประมาณวันที่ เก้า ถ้าลุงแมวจำไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จริงๆไปกด add to library ไว้ก่อนก็ได้นะ แต่ว่าถ้าอยากอุ่นใจนะครับ เกมฟรีก็ดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องเลยก็จะสามารถเล่นได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อาจจะมีฟังก์ชันนะครับ ก็คือตัว เอส เอส ดี แต่ถ้าเกิดไม่อยากแกะเครื่องนะ หรือว่าไม่ไม่อยากใช้ตัวแบบนี้นะครับ มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้คือเอ่อเป็น Gaming Drive เนาะเป็นเป็น เอส เอส ดี เหมือนกันแต่เป็น External นะครับ ยู เอส บี สามจุดสอง นะครับ กับตัวของ PlayStation นะ ก็สามารถใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่มันมีข้อแม้นะ ถ้าเกิดเสียบทำนองนี้นะครับ ก็คือใช้เล่นเกม Play สี่ ได้แบบเร็วมาก เหมือนกับเล่นในเครื่องเลยนะครับ แต่ว่าไม่สามารถใช้เล่นเกม Play ห้า ได้นะ จะเอาไว้เก็บเกม Play ห้า เท่านั้นนะครับ โหมดของหูฟังกันนะครับ ถ้าใครมีหูฟังเก่าอยู่แล้วที่เป็นบลูทูธนะ แล้วก็ไม่อยากจะซื้อหูฟังใหม่นะครับ แต่ว่าบลูทูธปกติเนี่ยมันเชื่อมต่อกับตัว PlayStation ไม่ได้นะ หูฟังนะครับเขาไม่ให้ต่อเนาะ ก็อาจจะดูแบบตัวแบบนี้นะครับ นี่เป็นของ Creative นะครับผมเป็นตัวเชื่อมต่อนะครับ จะอนุญาตให้เราสามารถเชื่อมต่อหูฟังของเรานะครับ เข้ากับตัว Bluetooth dongle ตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับตัว PlayStation ห้า ได้เลย ก็สะดวกดีไม่ต้องซื้อหูฟังใหม่นะ แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่มีหูฟังนะครับ ก็มีหูฟังหลายรุ่นเลยนะ ให้เลือกนะ อันแรกเลยนะครับ ก็คือหูฟังแบบเบสิกแบบนี้นะครับ ของเอ่อ PlayStation เองนะครับ ข้อดีก็คือว่ามันก็จะทำงานร่วมกับ PlayStation ได้เข้ามาพร้อมกับ dongle นะ แล้วก็ดีไซน์อะไรมันก็เป็นพวกเดียวกันนะครับ ดูหน้าตาดีทีเดียว เสียงก็อาจจะไม่ได้พรีเมียมมากนะครับ ตามราคานะที่เป็นรุ่นกลางถึงเริ่มต้นนะครับ ก็ใช้งานได้ดีเสียบปุ๊บก็ปรับได้นะ ปรับ สาม ดี Audio อะไรได้ด้วยนะกับตัวนี้นะครับ แน่นอนอุปกรณ์เสริมต่างๆนะเกียรเดินไปหยิบมาแต่ว่า ถ้าเกิดใครใช้ก็มันก็จะมีรีโมทนะครับในการดู Netflix ใช่ไหม แล้วก็มีตัวที่ชาร์จนะที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จตัวจอยก็มีอันนี้ อันนี้อุปกรณ์เสริมที่เราน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วอ้าวแล้วก็รวมไปถึงกล้องกล้องเว็บแคมนะครับ อันนี้ก็น่าจะหาซื้อกันได้ทั่วไปอยู่แล้วนะ ก็จะเอารุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็เสียงดีนะ อันนี้คือ เจ บี แอล Quantum วัน นะครับ ก็ลุงแมวใช้จน เอ่อ เห็นไหม ขาดเลยนะ ฟองน้ำขาดแบบนี้นะครับ อันนี้คือใช้ได้เลยนะ แต่ว่ามันไม่ได้มีบลูทูธนะครับ ตัวนี้เป็นสายนะ เพราะฉะนั้นวิธีใช้ก็คือเอาไว้เสียบกับตัวจอยนะครับ แล้วก็เล่นเอาแต่ว่าลุงแมวว่าเสียงดีมากนะ เสียงดีมากตัวหนึ่งนะครับ ถ้าอยากจะไปสาย เจ บี แอล นะ ก็อันนี้ก็น่าเล่นอยู่นะครับ น่าเล่นอยู่นี่ แล้วก็ความเด็ดของมันก็คือมันเป็นรุ่นใหญ่เนาะรุ่นใหญ่ที่สุดของเขาแล้วนะครับ Quantum One เนาะเพราะนั้นเนี่ยก็ใช้กับตัว พี ซี ได้ด้วยนะครับ หรือว่าใช้กับ Mac อะใช้กับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะ แล้วก็ให้ประสบการณ์เสียงที่ดีมากนะครับ อันนี้ตัวหนึ่งนะ นี่นะครับ ตัวหนึ่งที่แนะนำเหมือนกันนะ ก็คือเอ่อ SteelSeries นะครับ Arctis เจ็ด พี Plus นะครับ เป็น Wireless นะ มีไมโครโฟนให้ด้วยเหมือนกันนะครับนี่ ก็ไอตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ปรับได้นะ ก็ประมาณนี้เนาะนี่ เสียงดีนะครับ นุ่มหูสบายหูทีเดียว แล้วก็น้ำหนักก็ไม่ได้มากนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวคุณภาพดีนะรู้ไหมว่าพรีเมียมใช้ได้ แล้วก็ดีไซน์นะ เข้าได้ดีกับ PlayStation ห้า จะเห็นว่าดีไซน์สำหรับ PlayStation ห้า เลยเห็นไหมนี่ แบบนี้เนาะ สีต่างๆนะครับ สีขาวใดๆเนี่ย เข้ากันเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นรุ่นที่ลุงแมวใช้เยอะมากเหมือนกันนะ เสียงดีมากนะครับ แล้วเขาก็สปอนเซอร์ในวิดีโอเก่าๆ แต่อย่างที่บอกนี่ไม่เกี่ยวนะ ไม่ได้คุยเรื่องสปอนเซอร์นะครับ แต่ว่าเป็นหูฟังที่ลุงแมวใช้จริงๆอยู่เป็นประจำนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Sony เอช ไนน์ นะ ถ้าใครรู้สึกว่าตัวนี้ราคาสูงไปเนี่ย มันมีเอ่อ เอช ทรี กับมีรุ่นตัวกลางอีกรุ่นหนึ่งลุงแมวจำรุ่นชื่อรุ่นไม่ได้นะครับ ลองลอง search ดูได้นี่ แต่ตัวนี้คือ เอช ไนน์ นะครับ ก็เชียร์นะ เสียงดีใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มันเป็นระบบบลูทูธในตัวนะครับ แต่เขาจะมีตัว dongle มาให้ด้วย ถ้าใช้กับ พี เอส ห้า ก็คือเสียบปุ๊บก็ใช้ได้เลยนะครับ เสียงดีใส่สบายปรับได้ด้วยนะนี่ แล้วก็ลุงแมวชอบดีไซน์เขาอะลุงแมวว่ามันมันเข้ากับ PlayStation ห้า ด้วย แล้วก็มีความเป็นอวกาศอวกาศหน่อยนะ เท่ดีนะครับ เหมือนเฮลิคอปเตอร์ อ่ะ อันนี้ก็คือโซนหูฟังนะครับ อีกอุปกรณ์เสริมหนึ่งนะครับ ก็คือ พี เอส วี อาร์ สอง นะ แว่นตัว วี อาร์ ของ PlayStation ห้า นะครับ ใช้ได้กับตัว PlayStation ห้า เท่านั้นนะ แล้วก็ใช้ตัว PlayStation ห้า ประมวลผลนะ ความเด็ดของเขาเนี่ยก็คือเหลือสายแค่อันเดียวแล้ว โอเค ถึงแม้ว่าอาจจะไม่สะดวกสบายเท่ากับไร้สายเลยนะ แต่ลุงแมวว่ามันก็ดีกว่ารุ่นเก่านะครับผม แล้วก็สิ่งที่แตกต่างออกไปจากเดิมเลยเนี่ยก็คือตัวแว่นเนี่ยมันสั่น เขามีกล้องในตัวแว่นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถกำหนดตัว safe zone นะ พื้นที่ในการเล่นได้นะครับ ถ้าเกิดเราเดินออกไปรอบๆนะ หลุดออกจากพื้นที่เล่นเนี่ยมันก็จะเตือนนะครับ ซึ่งก็สะดวกสบายมากแหละ แล้วก็ทั้งหมดเป็นไม่ต้องใช้ถ่านนะครับ ใช้ระบบแบตเตอรี่นะ ตัวแว่นนี้ใช้ไฟจากตัว PlayStation ห้า อยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าตัว controller สองอันเนี่ยใช้ตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็ให้ประสบการณ์ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ใครอยากลองเข้าไปสู่โลก วี อาร์ นะ ก็ตอนนี้มีแล้วนะครับ สามารถเอาไปลองเล่นกันได้นะครับ เก็บให้ครบชุดนะ อีกอันนึงนะครับผมที่เชื่อว่าน่าจะอยากลองเล่นกันนะ ก็คือตัว PlayStation ห้า เนี่ยมีระบบ Remote Play แล้วนะ ซึ่งลุงมาคิดว่าในปัจจุบัน Remote Play ดีทีเดียวนะครับผม แล้วก็แน่นอนนะ ทุกท่านมีมือถืออยู่แล้วนะครับ อาจจะอยากลองเล่นว่าระบบ Remote Play เป็นยังไงบ้างนะ ก็มี เอ่อสองแบรนด์นะครับที่น่าลองนะทั้งสองอันดีทั้งสองอันนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่ระดับราคาเนะอันแรกเนี่ยก็คือ GameSir นะครับ GameSir เนี่ยก็คือสามารถใส่ มือถือ ขนาดใหญ่ได้เลยนะอย่างเช่นลุงแมวเองใช้ Galaxy ซี โฟร์ ทรี นะครับเนี่ยนะก็ได้ใหญ่ แบบนี้เลยนะครับสะใจเลยใครจะซื้อลุงแมวยังแนะนำอยากให้ซื้อเป็น ตัว แบบมีที่เสียบแบบนี้นะ ไม่ค่อยแนะนำแบบที่เป็นบลูทูธเท่าไหร่เพราะมันอาจจะแหลกได้นะครับอันนี้น่าจะดีกว่านะแล้วก็ GameSir เนี่ยรองรับทั้งแบบตัว เอ่อ Android นะครับแล้วก็มี iOS ด้วยนะอีกอันนึงนะครับที่ อาจจะราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนะครับก็คือตัวนี้นะ Razer Kishi อันนี้ก็จะนุ่มนะนุ่มนุ่มกว่านะถ้าถามลุงแมวลุงแมวว่านุ่มกว่า GameSir นะครับผมแล้วก็ถ้าใครคิดจะใช้บ่อยๆอ่ะก็ตัวนี้ก็น่าลองเหมือนกันนะครับ Razer Kishi วี สอง นะเชียร์ วี สอง นะครับเพราะว่ามันจะ ใส่ตัวมือถือได้กว้างกว่าตัว วี หนึ่ง นะตัว วี หนึ่ง นี้เหมือนจะดีไซน์มาสำหรับมือถือ รุ่นเก่าหน่อยละนะ ถ้าใครจะซื้อตัวนี้ก็ซื้อ วี สอง นะครับตัวจอยมาลองเล่นก่อนนะแล้วว่าคุณโอเคหรือเปล่านะครับถ้าคุณเล่นได้ปกติก็โอเคแต่ถ้าเกิดไม่ได้นะเล่นแล้วรู้สึกว่ามันติดขัดนะครับมันสะดุดกระตุกอะตัว Wi-Fi หก นะครับก็ตอนนี้น่าจะเริ่มต้นประมาณ สองพัน กว่าๆก็เริ่มจะมีละนะลองลองสร้างระบบขึ้นมานะครับลองสร้าง network ขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับตัว Remote Play โดยตรงนะก็เพลินอยู่นะครับ ตัวจอใช่ไหมกับตัวพวก soundbar นะซึ่งอันนั้นเดี๋ยวเรามาป้ายยากันต่อในวิดีโอถัดไปอันนี้จะเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับแต่ว่าแค่นี้ก็ ลองไปพิจารณากันดูนะเพราะลุงมาคิดว่าเรื่องทีวีกับ soundbar เนี่ยหลายท่านน่าจะมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าอันนี้คืออุปกรณ์เสริมเล็กๆนะครับที่เติมเข้ามาอีกนะโอเคขอให้มีความสุข ทุกท่านนะครับในวันหยุดใกล้จะปลายเดือนแล้วนะใกล้จะเงินเดือนออกแล้วนะครับแล้วก็เดือนหน้าก็จะเป็นสงกรานต์แล้วโอ้เล่นเกมอยู่บ้านพักผ่อนกันดีกว่า พี่น้องโอเคเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับขอให้มีความสุขสุขภาพดีทุกท่านสวัสดีครับผม